สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเคย วันนี้มีของมารีวิวอีกแล้ว นี่ครับ Sena ห้า S นะครับ ต้องยอมรับว่าช่วงนี้หาของยากแล้ว ส่วนใหญ่ของจะเริ่มหมดนะครับ ก็ไปได้มาจากร้านที่อยู่ไกลจากบ้านผมพอสมควรนะ ก็ซื้อจาก Shopee นั่นแหละนะครับ ร้านอยู่แถวสมุทรปราการ ได้โค้ดลดมาประมาณหนึ่งนะร้อยกว่าบาท ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ร้อยกว่า coin ร้อยไม่ใช่ร้อยกว่า coin ได้ได้ลดไปร้อยกว่าบาท แต่ก่อนหน้านี้มันมีดราม่านิดนึงผมขอเล่าเรื่องนิดนึงแล้วกันนะ แต่ไม่เอ่ยชื่อร้านแล้วกันนะ เดี๋ยวให้เป็นประเด็นอีก ก็คือผมซื้อจาก Shopee นะครับ แล้วก็จังหวะว่าผมไปได้ coin มาห้าร้อย coin กดทันเนี่ยห้าร้อย coin อ่ะเยอะนะ ถูกไหม แล้วก็ร้านให้ส่วนลดอีกห้าอ่าสองร้อยนะครับ เป็นร้านที่ขายตัว Sena เยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ Sena Thailand นะบอกก่อนใน Shopee นะครับ ทีนี้พอผมกดซื้อเรียบร้อยใช่ไหมผมก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมร้านสถานะเนี่ยไม่ยอมอัปเดตส่งสักที ทั้งที่หลายคนก็บอกว่าส่งเร็วนะครับ ก็เอ่อวันวันหนึ่งมั้ง ร้านทักมาบอกว่าของหมด ผมว่าอ้าว ของหมด แต่ทำไมคุณยังมีของ แม้กระทั่งวันนี้เนี่ย ผมกดเข้าไปดูในใน Shopee ก็ยังเห็นมีของนะ เอาจริงๆ ก็เลย ก็เลยแบบบอกเขาเหมือนกันว่า โอ้โห เสีย self เลยนะ แบบนี้แล้วโค้ดผมทำยังไง coin ห้าร้อย coin ก็ก็ใช้ไปแล้วถูกไหม แล้วพอคุณ cancel แบบเนี้ยเขายังอุตส่าห์บอกว่ามันก็จะคืนมาให้ ซึ่งผมซื้อ Shopee บ่อยจะตายทำไมผมจะไม่รู้ coin มันก็หมดไงถูกปะ ทุกคนเขาก็ใช้กันไปแล้ว พอคุณ cancel ผมก็คือทุกคนก็ใช้เลย มันจะไปเหลือได้ยังไงถูกไหม ร้านก็เหมือนกับก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะ นิ่งๆนะ ผมก็เลยถามว่า แล้วไม่ขอโทษเลยเหรอครับร้าน คุณเป็นความผิดของคุณนะ ร้านก็ขอโทษ แต่ลองนึกภาพนะ เราเป็นลูกค้าใช่ไหมแล้วแล้วร้านแบบว่าไม่มีเลยแม้แต่คำขอโทษอ่ะ จนลูกค้าต้องทักว่าทำไมร้านไม่ขอโทษ ใช่ไหมผมก็เลยบอกเขาไปในแชทเหมือนกันว่า โหคำขอโทษที่ให้มาเนี่ยเหมือนมันไม่มีความหมายแล้วนะ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนเอ่อทักไปว่าทำไมไม่ขอโทษ นี่นี่จุดประเด็นนะครับ ถามว่าผมจุดประเด็นไหมผมเป็นลูกค้านะอย่าลืม แล้วผมก็บอกไปว่ามันก็ไม่มีความหมาย ซึ่งมันก็คือเรื่องจริงนะ คุณมาขอโทษในช่วงเวลาที่แบบว่าคุณไม่รับผิดชอบตั้งแต่แรกให้ลูกค้ามาทักอ่ะ คุณคิดดูเองแล้วกันคำขอโทษมันจะมีความหมายยังไงถูกไหมเพราะว่าคุณไม่ได้จริงใจตั้งแต่แรกที่จะพูด ร้านก็เหมือนกับ แบบเหมือนกับเอ่อพูดยียวนอ่ะ เออร้านแบบว่าสุดท้ายคือคำพูดทั้งหมดที่ที่รู้มาผมคือผมก็ไม่ได้อธิบายหมดนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเฮ้ยนะ ก็เหมือนนักเลงขายของเอาจริงๆนะ ผมเลยรู้สึกแบบโหไม่ work ก็ตามไปในไลน์นะครับ เจอในเพจร้านจนกระทั่ง เจ้าของมาคุยเอง ผมก็บอกว่าโหเหมือนจ้างนักเลงมาขายของเลยนะ แบบเนี้ย คือมันไม่โอเคเลยจริงๆนะ คือ คือลูกค้าจะต่อว่าเล็กน้อยนึ่งเป็นความผิดร้านเนี่ยจริงๆร้านควรต้องยอมรับสภาพนะเอาจริงๆนะแล้วผมก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรนะเพราะผมแค่ต้องการคำขอโทษ แต่ร้านไม่พูดไง ถูกไหมแอดมินร้านไม่พูดเอออันนี้ผมต้องบอกก่อนแอดมินร้าน ก็เป็นประเด็นที่เล่ามา <laughs> ประมาณหนึ่งเดี๋ยวกลายเป็นบ่น ไปเยอะนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะเข้าเรื่องนี้กว่าก็ถือแบบผมบอกเลยร้านนี้อย่าได้เจอกันอีกเลย คือนั่นแหละปลาเน่าตัวเดียวนะครับก็หนักเหม็นเน่าทั้งห้องไปเลย ก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะครับสุภาษิตโบราณอ่ะไปเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวกลายเป็นบ่นเยอะ <laughs> นะครับ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น อันนี้แล้วกัน skip เผื่อใครไม่อยากฟังผมบ่น <laughs> นะประมาณนั้น นี่คือ Sena ครับ ห้า เอส ซึ่งยอมรับว่าผมใช้ Sena มาหลายรุ่นมากๆแล้วนะ ผมใช้ก่อนหน้านี้เป็น Sena สิบ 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 ซี หรือเปล่าผมจำไม่ได้ สิบ ซี นะครับเวอร์ชันแรกเลยเป็นกล้องนะครับ แล้วก็เป็น Bluetooth ด้วย แล้วก็ใช้ Sena ตัว สิบ เอส แล้วก็ อะไรอีกอะผมใช้หลายรุ่นมากเลยจนจำไม่ได้ แล้วก็มี Sena เอส เอฟ สอง แล้วก็มีพวกแบรนด์จีนอะไรบางอันที่แบบไม่ใช่ Sena ก็มีนะก็ใช้นะ แต่สุดท้ายผมรู้สึกว่า Sena เป็นคำตอบที่ดีที่สุดเนื่องจากมีอัพเฟิร์มแวร์ได้เรื่อยๆ แม้กระทั่ง สิบ เอส ล่าสุดเนี่ย ก็ยังอุตส่าห์มีอัพเฟิร์มแวร์นะ ผมยังแบบโหตายแล้ว ตัวเนี้ย ห้า เอส เป็นตัวที่อัปเกรดมาจาก เอส เอ็ม เอช ห้า นะครับ ซึ่งแต่เดิม เอส เอ็ม เอช ห้า เนี่ยจะไม่มีหน้าจอ ตัวนี้มีหน้าจอมาด้วย แล้วก็ราคาเนี่ย ขายแพ็คเดี่ยวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ผมก็ซื้อมาตัวเดียว เพราะว่าผมเอา S เอ่อ เอส เอฟ สอง ไปใส่หมวกอีกใบหนึ่งแล้วเอาตัวนี้มาใส่นี้ ส่วนแฟนผมใช้ สิบ เอส อยู่ มันไม่ยอมพังนะเอาจริงๆนะโคตรอึดเลยอะดูแพ็กเกจกันหน้าตาประมาณนี้ นะครับ นี่ประมาณนี้ กว่าจะได้มานี่คือแบบ อือหือ แล้วก็เป็นประเด็นด้วยนะ กับร้านอย่างที่ผมเล่านะพูดแล้วจี๊ดนะ เอาจริงๆร้านนี้ นะ อ่ะ ดูกัน กล่องแกะออกมาครับ นี่ Sena บอกก่อนผมยังไม่ได้ pairing ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้รับประกันตัวเครื่องเนี่ยสองปีนะ ตัวนี้นะครับ Sena แต่จริงๆ ตอนนี้มันจะมีแบรนด์รองของของ Sena ยี่ห้ออะไรนะพาลินี่หรือพาลิโนอะไรผมจำไม่ได้ ตัวนั้น สองพัน นิดๆนะครับ ก็จะมี สองเวอร์ชันเหมือนกันรุ่นที่เป็นเวอร์ชันแรกจะฟัง เอฟ เอ็ม ได้ แล้วก็รุ่นรุ่น สอง ที่เป็นบูมจะฟังไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าถามผมผมอยากได้รุ่นรุ่นแรกมากกว่า นะแต่ก็อย่างว่าแหละคือ อยากได้ อยากได้เป็น Sena ไปเลย เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ packaging มาประมาณนี้ผมบอกเลยเอ้ยมันทำสวยกว่าเดิมเยอะนะเอาจริงๆนะสมัยก่อนมันไม่ได้มีบุอะไรแบบนี้มาแบบสวยๆนะครับ แล้วก็โดยวัสดุนะครับ นี่เปิดมาให้ดู ประมาณนี้ คือ ดูดีอ่ะดูดีอ่ะจริงๆ เป็น เป็น เอส เอ็ม เอช ตระกูล ห้า แต่ว่าเป็น ห้า เอส ที่ทำออกมาดูดีนะครับ นี่ก็จะมีปุ่ม phone นะครับ แล้วก็ตัวต่อไมโครโฟนกับลำโพงนะครับ แล้วก็มีจ็อก แล้วก็ปุ่มกด action ซึ่งวันนี้ปุ่มกด action ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าก็ ทำเป็นลักษณะเหมือนอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี กัดรูปมาสวยๆ นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นพลาสติกนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งวันนี้เป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะ สมัยก่อนจะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวนี้เป็น ยู เอส บี ซี ไปแล้ว เวลาจะ on เครื่องตามสไตล์ Sena กด สอง ปุ่มครับ นี่กด สอง ปุ่ม แล้วมันก็จะ ขึ้นมา นี่ ready พร้อม pair คราวนี้เป็นจอแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้ไหมนะ เพราะ refresh rate ของมันคง ค่อนข้างต่ำอ่ะ เนี่ยก็จะขึ้นเป็น pairing นะครับ ประมาณนี้ เออเป็น pairing นะครับ แล้วก็ เวลาปิดก็เหมือนเดิม กด สอง ปุ่มพร้อมกันค้างไว้นะครับ ก็เป็นการปิดมันก็จะขึ้น goodbye นะ ประมาณนั้น อ่ะไปดูในกล่องนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปประกอบในในตัวหมวกกันน็อกกันอีกทีนึงนะเดี๋ยวค่อยค่อยมาดูกันครับ ก็คงไม่ได้สอนใช้นะ คลิปนี้คือให้ดูเฉยๆนะครับว่า ตัวแพ็กเกจมีอะไรมาบ้างนะครับนี่ แล้วก็มี Quick Start นะครับ Quick Start Guide ก็ มีภาษาไทยไหมเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยากจะดูนะไม่มีนะ มีภาษาอังกฤษอย่างเดียว แต่ผมว่าเข้าใจง่ายนะ อืม เข้าใจง่ายครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็เป็นพวก อาจจะเป็นคู่มือเป็นคู่มือเล็กๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเราเราจะสามารถดาวน์โหลดพวกซอฟต์แวร์นะครับของ Sena ได้ แล้วก็ไป ดาวน์โหลดคู่มือในจากตัวแอปพลิเคชัน Sena ในมือถือได้นะครับ เวลาเราตั้งค่าอะไรพวกนี้จริงๆ ตั้งค่าในมือถือได้ ว่า Sena ห้า เอส ตัวนี้บอกก่อนว่าตั้งค่าในมือถือได้ครับ มันลิงก์กับมือถือเป็นซอฟต์แวร์ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ได้ ตั้งค่าสถานีวิทยุ ตั้งค่าการ อินเตอร์คอมอะไรแบบนี้ได้ แม้กระทั่งเราสามารถใช้อินเตอร์คอมแบบที่มันเชื่อมต่อผ่านเน็ตอ่ะ ยิงกันได้ข้ามโลกอ่ะ เพราะว่ามันอาศัยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะ ประมาณนั้นก็ทำได้นะครับ มีแอปพลิเคชันของ Connect ของเขาอยู่ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็น พวก accessory เขาอ่ะนะ ผมให้ดูว่ามีอะไรบ้างเทมาให้หมดเลย ที่มีเวลโก้ของ สาม เอ็ม นะครับ เป็นตัวยึด แล้วก็ไมโครโฟนมีฟองน้ำมาให้สองอันนะครับ อันนี้เอาไปแปะเข้ากับหมวกเนี่ย เพื่อจะใช้พวกลำโพงกับไมโครโฟนไปแปะได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวฟองน้ำเสริม ผมให้ดู ให้ตัวฟองน้ำเสริม ฟองน้ำเสริมนี่คือแบบหมวกกันน็อกบางคนมันแบบมันเตี้ยใช่ไหมเวลาเราใส่ตัวลำโพงเข้าไปแล้วมันไม่ไม่ไม่ขึ้นมา มันก็จะไม่แนบหูเราเพราะฉะนั้นเสียงมันจะไม่ค่อยดี ตัวนี้ก็จะให้มาด้วยสูงพอสมควรนะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ต้องใช้ ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะ อย่างผมเนี่ยหมวกกันน็อกหลายใบผมก็ไม่ได้ใช้นะมันไม่มี นั้นมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวลำโพงไว้ไอ้ไมโครไอ้ตัวฟองน้ำใช้ใส่กับไมโครโฟน เพื่อใช้กันเสียงลมนะ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ ให้ไมโครโฟนแบบที่ไม่ใช่ก้านเผื่อไปใช้กับพวกหมวกกันน็อกแบบ full face นะครับ แต่ของผมเป็น แบบเปิดคางอ่ะของของ Shark Evo นะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช้อันนี้ ผมจะใช้ไมค์ก้านปกตินะครับ ตัวแจ็คก็ดีไซน์ใหม่อีกแล้ว นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Sena จะดีไซน์ตัว pod นี้ใหม่ใหม่ๆทำไมวะ มันหมายความว่าทุกครั้งเราต้องซื้อใหม่ใช่ไหมอะไหล่เดิมใช้ไม่ได้เลยอ่ะเออ อันนี้ผมไม่ค่อยโอเคนะ เอาจริงๆ แล้วก็ ตัวเราไมโครโฟนของเขาครับ ไมโครโฟนนี่หน้าตาแบบนี้ ก็เหมือนเดิมเนี่ยไหม pod ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเนี่ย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 ชอบอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ก็เป็นตัว Velcro เหมือนกันไว้แปะเมื่อกี้นี้ ใช้พวกนี้แปะเข้ากับหมวกแล้วก็ยึดอันนี้ก็เป็นไมโครโฟนไมโครโฟนหน้าตาเหมือนเดิมนะมีเขี้ยวนี้แล้วก็เอาเอาฟองน้ำใส่เข้าไปสวมหัวกันไม่ให้เสียงลมมันตีเข้ามานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ให้อะไรอีกให้ตัวยึดกับหมวก นะครับ ยึดกับหมวก นี่ ให้หกเหลี่ยมมาเพื่อใช้ไขไขอะไร ไขตัวนี้ ไขตัว clamp เพื่อยึดกับหมวก อ่าอ่า clamp รู้สึกจะดูเล็กกว่าเดิม สมัยก่อนใหญ่กว่านี้นะครับนี่ตัวตัว clamp เวลาเราไขเราจะไขตรงนี้ เนี่ยเพื่อยึดกับตัวหมวกกันน็อกนะครับไขเพื่อกามออกแล้วก็ยึดเข้าไป นะครับหมวกใคร clamp ยึดตัวนี้ได้ก็ยึดนะประมาณนั้น แต่ถ้ายึดไม่ได้เขาจะให้ใช้ตัวนี้แทน เป็นเทป สาม เอ็ม แปะเข้าไป แล้วก็ยึดนะครับ เวลาจะยึดกับตัวหมวกเรียบร้อยใช่ไหมเราจะเอาตัวนี้ใส่แล้วก็ยึดเข้าไปแบบนี้ ปุ๊บเนี่ยก็ล็อกแล้วเห็นไหม ประมาณนี้เวลาเอาออกก็ก็สไลด์ออกปกติตามสไตล์ Sena นะครับ แค่นั้นเอง นะแล้วก็ให้ตัวนี้อันหนึ่งเป็นตัวยึดตัวไมโครโฟนตัวก้านมันนะ เผื่อบางทีแบบยึดเข้าไปในหมวกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันยังยึดตรงนี้ได้อีก เพื่อให้เกิดความแน่นเอออันนี้ผมบอกเลยว่าอันเก่าไม่มีนะอันนี้มีไว้เอออันนี้โอเค แล้วก็ให้สาย ยู เอส บี Type C นะครับมาด้วยนี่ ยู เอส บี Type C เป็นข้อต่อแบบนี้ด้วยเผื่อแบบเขาเรียกอะไรต่อเข้าหมวกแล้วก็ใช้ซึ่งสมัยหนึ่งผมเคยใช้กับ ตัว เอ่อ สิบ เอส นะครับกับตัว สิบ ซี เนี่ยเขาจะให้สายเป็นสายยืดนะครับเราก็ต่อกับตัว outlet สิบสอง โวลต์แล้วก็แบบมันก็จะห้อยอ่ะยืดยืดได้เวลาเราใส่เข้าไปกับหมวกยึดชาร์จใช่ไหมมันก็มันก็จะเรียกอะไรมันก็ยืดหยุ่นอ่ะแต่แบบนี้ไม่ได้แน่นะประมาณนั้น นะครับด้านหนึ่งเป็น Type A อันนี้เป็น Type C นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะบอกเลยเป็นเป็นอะไรที่หลายคนพูดถึงเขาบอกว่าลำโพงของตัว เอ่อ ห้า เอส ตัวนี้เป็นอะไรที่ให้เสียงเบสที่ดีมากเขาบอกตึบเขาบอกตึบ นะครับก็ต้องไปลองกันผมก็ยังไม่รู้มันตึบหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกกันว่าตึบนะครับแล้วก็ ตัวนี้ต่อออกไมโครโฟน ตัวออกไมโครโฟน อันนี้คือออกไมโครโฟนนะ ไมโครโฟนเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย เนี่ย เนี่ยยึดเข้าไป มันจะมี มันจะมีลูกศรชี้อยู่เห็นไหมแล้วก็เสียบเข้าไปแค่นี้เอง นี่คือไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ด้านนี้ต่อเข้ากับตัว Sena นะครับ ซึ่งจะมีสลักอย่างที่เห็นเนี่ย เป็นตัวล็อกเพื่อให้แน่นนะครับ ก็คือเราจะใส่เข้าไปกับตัว Sena นะครับ แบบนี้ ใส่เข้าไป มันจะเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ อันนี้ดีไซน์เดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นตัวกันน้ำเป็นซีลยางนะครับ กันน้ำเสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบให้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยทำการล็อกตัวนี้ครับปึ๊บ เพื่อให้ตัว pod มันแน่น เนี่ย ดันนิดนึงนะ เพราะว่าตัวซีลยางที่ผมบอกมันก็จะแบบคับๆหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ล็อกเข้าไป ล็อกปุ๊บอยู่ คราวนี้มันก็จะแน่นแล้วนะครับ เราที่เหลือก็เอาไปติดเข้ากับหมวกก็พร้อมใช้งานนะครับ เปิดเครื่องมาครั้งแรกมันคือพร้อม pairing อยู่แล้วนะครับ ก็ตัว ห้า เอส ตัวนี้ต้องบอกก่อนครับว่าเวลาเราจะออกเนี่ยเราออกอย่างนี้เราก็ดึงออกปกติ อ่า นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่น เอส เอฟ อะไรพวกนั้นมันจะเป็น connector วางตัว Bluetooth นี้เข้าไปเลย แล้วก็แล้วก็ไม่ต้องมานั่งต่อสายนี้ ซึ่งถ้าถามผมผมชอบนะ ผมชอบมากกว่าไอ้แบบนี้นะ เอาจริงๆ แต่ก็นั่นแหละ ตัวนั้นมันก็จะแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ผมจะซื้อใหม่ผมอยากได้เสียงดีกว่าเดิม เอส เอฟ เสียงมันก็ใช้ได้นะ แต่ตัวนี้เขาว่าตึบกว่าก็เลยอ่าจัดไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งย้ายหมวก ไอ้ยังมาย้าย Bluetooth กับหมวกบ่อยๆ ผมมีหมวกอยู่สองใบที่ใช้อยู่เลยซื้อเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไปลองดูกันก่อนว่าเสียงมันดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ อันนี้ก็คือรีวิวในส่วนของตัวอุปกรณ์ให้ดูก่อนว่า เฮ้ยแต่ละชิ้นมันมีอะไรบ้าง พวกนี้จริงๆอะไรพวกนี้ซื้อแยกได้นะ แต่ว่า ราคาไม่ค่อยถูกเลยเอาจริงๆ คือมีความรู้สึกว่าเหมือนซื้อใหม่อ่ะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ ให้ซื้อใหม่อ่ะ Sena ประมาณนั้น คืออะไรพวกนี้เนี่ยเป็นพันนะ เออ ชวนให้คิดเลยบอกซื้อใหม่จะคุ้มไหม ซื้อไปเลยไม่ต้องซื้ออะไรแบบนี้ เออ ผมเคยคิดนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็เลยการว่าไอตัวชุดย้ายที่เป็นพวก accessory แบบนี้ เวลาเราจะมีหมวกสองใบแล้วใช้ Sena ตัวเดียวถูกปะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ก็เลยซื้อใหม่อย่างที่เห็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองกันแล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่า หลังจากที่ประกอบเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ ได้หน้าตาประมาณนี้อย่างที่เห็น เห็นไหม อันนี้ก็หมวกผมที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ นี่ Shark Evo เป็นหมวกที่แบบเปิดคางนะครับ เป็น Flip Up ไว้ข้างหลังนะครับ ไมค์ผมใช้ไมค์บูมแบบนี้ ออกมานะ แล้วก็เอ่อเนื่องจากคุณภาพเสียงนี่ผมต้องบอกก่อนว่าเสียงทุ้มมันดีจริงนะ เสียงทุ้มแน่นใช้ได้อย่างที่เขาบอกเลย แล้วก็ ตัวเสียงที่ได้ถือว่าเบสมีมวลดีนะครับ แต่ว่าเสียงแหลมเองก็ต้องยอมรับว่าถูกกลบด้วยเสียงเบสจนหายไปนะ แต่ มันมีฟีเจอร์ที่แบบเฮ้ยมันเจ๋งนี่หว่าแต่ไม่เห็นมีใครพูดถึง คือตัวนี้มันสามารถจะปรับ Equalizer ได้ครับ เพื่อที่จะยกได้ว่าอยากจะเป็น Mid Bass หรือว่า Boost Bass หรือว่าเป็น Treble Boost นะครับ ผมก็ไปเปิด Treble Boost คือเปิดเสียงสูงให้มันให้มันสูงขึ้น ซึ่งยอมรับว่าโอเคใช้ได้ดีนะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจออย่างหนึ่งคืออะไร พอเบสมันดีจากตัวลำโพงถูกไหมลำโพงมันหนาครับ ผมใส่เข้าไปในหมวกเนี่ยผมเจอปัญหาว่าใส่เข้าไปปุ๊บ มันบวม เวลาเราใส่เข้าไปในหมวก เราเอาหัวใส่เข้าไปปุ๊บมันบีบหูครับ ซึ่งโอ้โหไม่ไหว สุดท้ายผมต้องยอมครับ เจาะหมวก เจาะหมวก เว้าไอ้ตรงลำโพงอ่ะเพื่อให้มันยุบตัวลงไปนะครับ ไม่งั้นมันใส่แล้วมันบีบหูมากไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูว่าอ่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะไอตัว เจาะที่ผมเจาะเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมนะเนี่ย ผมส่องให้ดูที่เห็นไหม นี่ประมาณนี้เนาะ เห็นไหม ต้องเจาะลงไปถึงขนาดนี้เลยนะ แล้วก็เซาะเข้าไปเพื่อให้มันแบบว่า แบนไปกับตัว โฟมข้างในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง หลังจากที่ ทำแล้วเนี่ยก็ยอมรับว่าเสียงออกมาโอเค แล้วก็เรื่องของ ตัวการสวมใส่ก็ใส่สบายดีนะครับ เพราะว่าเราจัดการเซาะมันเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดเพลง burn ครับ burn ตัวหูฟังให้มันแบบว่าขยับจนกระทั่งเสียงเบสมันจะได้นุ่มไง นะครับ ใน YouTube มีผมก็มาเปิดนะประมาณสัก สิบยี่สิบชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ได้เป็นการ warm ตัวแบตเตอรี่ด้วย เพื่อให้มัน drain แบตออกแล้วก็ชาร์จจะได้แบบเก็บประจุได้เต็มที่นะครับ หลังจากลองใช้ดู คร่าวๆแล้วผมว่า work เลย แล้วก็ผมลืมบอกไปนะไอตัว body ตัวนี้ เอส เอ็ม เอช ห้า เอส เนี่ย โดย body ผมว่ามันเล็กลงกว่าเดิมนะ เล็กลงกว่าเดิม ถ้าผมไปเทียบกับพวก สิบ เอส นะครับแต่ เอส เอ็ม เอช ห้า เนี่ยผมก็ไอตัวนี้ก็เล็กกว่านะ งานสวยนะ อย่างนี้ผมบอกนะครับ โดยรวมชอบเลยนะครับ กับราคาที่ได้มาก็โอเคอะไรอย่างที่บ่นต้นคลิปไปแหมเจ็บใจแทนที่จะได้คอยคืน ห้าร้อยนะ แล้วก็ได้ลดอีก สองร้อย นะ รวมเป็นทั้งหมด เจ็ดร้อย ถูกปะ ร้านทำผมเจ็บแสบมากนะแต่ว่าร้านนี้ก็ได้มาในราคาที่ ลดไปร้อยกว่าบาท นะครับ ส่วนคอยคืนนั้นไม่มีเพราะว่ามันหมดไปแล้วนะครับ ก็เพราะไอ้ร้านนั้นนั่นแหละ ร้านก่อนหน้านั้นที่ผมบ่นไป นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์นะ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบ ว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม Easy Easy หกสามเก้าห้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ